วลี behave yourself หมายถึงทำตัวดีๆ หรืออย่าซน หรืออย่าทำตัวไม่เหมาะสม ซึ่งภาษาอังกฤษมีวลีหรือประโยคที่ใกล้เคียงกันหลายแบบ ขึ้นอยู่กับระดับความเป็นกันเอง หรือความเข้มของน้ำเสียง นี่คือบางตัวอย่างที่มีความหมายคล้ายกัน เช่น Be good ทำตัวดีๆ นะ มักใช้พูดกับเด็กนะคะ Mind your manners ระวังมารยาทหน่อย Act properly ทำตัวให้เหมาะสม Watch yourself ระวังตัวหน่อย ระวังการกระทำของตัวเอง Stay out of trouble อย่าไปหาเรื่อง อย่าสร้างปัญหา Don't cause trouble อย่าสร้างปัญหา Be on your best behavior ทำตัวให้ดีที่สุด มักใช้ในสถานการณ์ทางการ เช่น ไปงานสำคัญ Don't misbehave อย่าทำตัวไม่ดี อย่าซน ขอบคุณมากครับที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณ Chat GPT ด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทุกๆวัน